คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชน การมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรพร้อมตัวจริงสนามข่าว
ไอ้เพื่อนไม่เดือดอะไรเพื่อน
ลงพื้นที่สำรวจตู้คอนเทนเนอร์ หกตู้
นี่ไงนี่ไงผัก
ที่ถูกเอกชนใช้เป็นสถานที่ออกบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง ถึง เจ็ดสิบเจ็ด เพื่อนำรายชื่อชาวบ้านต่างถิ่น มาทำการลงเสียงประชามติดำเนินการเหมืองแร่ทรายแก้ว ในอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี หลังชาวบ้านร้องเรียนพบพิรุธการขอใบประธานบัตรเปิดเหมืองแร่ทรายแก้วในพื้นที่ โดยเอกชนให้ประชากรต่างถิ่น เก้าสิบแปด คน เข้ามาอาศัยอยู่ในชุมชน เพื่อให้ผ่านขั้นตอนการทำประชามติครั้งที่สอง ส่งผลให้คะแนนมติชนะไป แปด คะแนน
กระบวนการต่างๆเนี่ยเป็นกระบวนการที่เตรียมการมาโดยกลุ่มทุน นั่นหมายความว่าตู้คอนเทนเนอร์หกตู้เหล็กนะครับหกตู้เหล็กที่ไม่มีอุปกรณ์สาธารณูปโภคใดๆเลยทั้งหกตู้ไม่สามารถอยู่ได้จริงอย่างแน่นอนนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยไปดูพื้นที่จริงมาแล้วเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วเป็นตู้คอนเทนเนอร์เหล็กที่ไม่มีอะไรเลยเข้าไปเนี่ยร้อนมากๆอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับมีอยู่ไม่กี่กลุ่มที่เข้าไปได้ก็คือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปหนาวแน่นอนและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการย้ายเข้ามาอันนี้ชัดเจนที่สุดกรณีนี้ชัดเจนที่สุดเนื่องจากว่าผู้ขอทะเบียนบ้านทั้งหกหลังเป็นบริษัทผู้ร้องขอสัมปทานด้วยนั่นหมายความว่าชัดเจนคือบริษัทนั้นน่ะต้องการจะมาชนะประมูลเอ่อต้องการที่จะมาชนะประชามติก็เลยย้ายคนเข้ามาแล้วตัวเองเป็นคนขอทะเบียนบ้านเอง นี่เราต้องไปแก้ในข้อกฎหมายอีกว่าคนที่จะมีสิทธิ์ลงประชามติได้นะต้องอยู่อาศัยมาแล้วกี่ปีอย่างเช่นอยู่อาศัยมาแล้วห้าปีติดต่อกันนั่นหมายความว่าเขารักและหวงแหนในพื้นที่นี้แล้วอยู่มาประมาณห้าปีกว่าสิบปียี่สิบปีเขาอยู่ในพื้นที่นี้ดีเขารู้แล้วว่าพื้นที่นี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นอะไรยังไงที่จะต้องใช้ชีวิตของเขาและถ้าเกิดมีเหมืองเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรกับเขาบ้างอันนี้ต้องไปปรับแก้ในสองส่วนด้วยกัน
ความโปร่งใสของการขอใบประธานบัตรเปิดเหมืองแร่ทรายแก้ว เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อยมา จนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา กระทั่งชาวบ้านต้องร้องเรียนไปยังคณะกรรมาธิการให้ตรวจสอบเรื่องนี้
รถสิบล้อวิ่งฝุ่นเยอะ ถนนพัง แล้วก็เสียงดังครับ
เราก็รู้แค่นี้ แล้วอะไรอีก เล่าเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เขาให้ไป ลงคะแนนเสียง เราแพ้เขาเก้าคะแนน แบบซื้อคะแนนเสียง
ค่ะ
ซื้อคะแนนเสียง
ซื้อ
พวก
คนจากหมู่บ้านอื่นมาอยู่หมู่บ้านเขาค่ะ
ข้อมูลในทะเบียนราษฎร์พบว่าบ้านตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งตู้จะมีรายชื่อประชากรอาศัยอยู่เฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ คน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครสามารถอยู่ได้อย่างแออัด และที่สำคัญพบว่าชื่อเจ้าของเป็นชื่อของบริษัทเอกชนที่ยื่นขอใบอนุญาตทำเหมืองแร่ในพื้นที่ เราได้สอบถามเรื่องนี้ไปกับอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรี ยืนยันว่าทุกขั้นตอนทำตามกระบวนการทุกอย่างตามกฎหมาย
ไปดูว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้าง เพราะมันเป็นการขุดทรายทั่วไปไม่มีสารเคมีไม่มีระเบิด ก็ถูกต้องผมยืนยันนะกระบวนการอะไรต่างๆ เราไม่ข้าม
แต่สิ่งที่ชาวบ้านกังวลคือการออกเสียงประชามติที่ไม่เป็นธรรม ไม่สะท้อนเสียงคนในพื้นที่ กระทบต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชนนานถึง สามสิบ ปี โดยเอกชนใช้ช่องว่างทางกฎหมายในการขอใบประธานบัตร และหากชาวบ้านคำโตนดคัดค้านไม่สำเร็จ จะเกิดเหมืองแร่ทรายแก้วขึ้นในพื้นที่มากถึง สองร้อยห้าสิบหก ไร่ และจะเกิดเหมืองแร่ตามมาในระยะเวลา สองถึงห้า ปีหลังจากนี้เพราะตามข้อมูลธรณีวิทยา สภาพพื้นที่ตำบลใกล้เคียงกัน มีสภาพไม่ต่างกัน และพร้อมที่จะขายให้กับนายทุนทำเหมืองแร่ทรายแก้วต่อไป
ขอให้ความมั่นใจนะครับว่ากรมเนี่ย มีหน้าที่ในการกำกับดูแลการทำเหมือง แล้วก็ยืนยันว่าเราก็เป็นกลางนะครับ ก็อยู่ระหว่างการประกอบการนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมเหมืองแร่ก็เป็นสิ่งจำเป็น ในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามลดผลกระทบ ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่มากที่สุด
รองอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ยังให้ข้อมูลว่า กรณีพบพิรุธการทำประชามติเรื่องเหมืองแร่ทรายแก้ว ชาวบ้านสามารถคัดค้านได้ทุกขั้นตอน เพราะประชามติหมายถึงมติ หรือความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ ที่มีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ได้รับผลกระทบต่อตัวเอง ชุมชน สังคม ไม่ใช่การย้ายประชากรต่างถิ่นมาลงคะแนนเสียง การรักษาผลประโยชน์ของประชาชน จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนโชติมาจันคง ตัวจริงสนามข่าว รายงาน